สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการทรัพย์เด็ดวันนี้กับ Land Estate และโชเชอรีนาราสินพัสอนค่ะ วันนี้โชและทีมงานพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ย่านรัชดา ย่านที่ไม่เคยหลับไหลกับ Queen's Condo รัชดา 17 ค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่สะดวกสบายมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ห่างจากปากซอยเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้น นอกจากนี้วันนี้โชและทีมงานเดินทางมาด้วย MRT ลงที่สถานีสุทธิสาร ซึ่งห่างจากที่นี่เพียงแค่ 250 เมตรเท่านั้นเองค่ะ อยู่ในทำเลที่ปลอดภัยแล้วก็รายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้าใหญ่ ๆ มากมาย และสิ่งอำนวยความสะดวก และที่สำคัญนะคะ ยังเป็นศูนย์รวมอาคารสำนักงานที่มีชื่อเสียงมากมาย ไม่ไกลจากโครงการด้วยค่ะ
คอนโดเป็นอาคารสูง 2 อาคาร มีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ แยกเป็นสัดส่วน แต่ละอาคารจะมีลิฟต์ 3 ตัว และลิฟต์เซอร์วิส 1 ตัว โดยมีสระน้ำแบบน้ำเกลือ ห้องฟิตเนส พื้นที่สีเขียวรอบโครงการ และสวนบนชั้นดาดฟ้า เข้าออกโครงการด้วย Access Card และมีกล้อง CCTV รอบโครงการ เข้ามาชมห้องกันค่ะ ห้องเลขที่ 456/9 ห้องนี้อยู่ชั้น 5 อาคาร B ตกแต่ง built-in ไว้แล้วนะคะ รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็น ห้องนั่งเล่น take view สระว่ายน้ำ ให้ความรู้สึกร่มรื่นสบายตา ภายในเชื่อมต่อห้องครัวพร้อมกับพัดลมดูดอากาศ ส่วนห้องนอนตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in และมีห้องน้ำในตัวค่ะ
คุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมสนใจทรัพย์กับ Land Estate หรือต้องการฝากขายทรัพย์นะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ